สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแนลนะคะ ตอนนี้เรามารดน้ำสวนปลามะเขือหลังบ้านนะคะย่าอ๋อดูนี่นะคะ วันนั้นย่าเอาจอบมาตรงไหนเนาะเดี๋ยวเราจะไปถอนหญ้าดูที่ว่า ดินจะแข็งไหมคะสิ มา อนุญาตใส่ไม้หน่อยนะ FC เราก็รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราจะพา FC มาดู ลูก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกมะเขือ เอาไปไว้ที่ ครัวนะคะใครจะเอาทานก็ได้นะ นี่นะคะ จากต้นแรกเนาะ นี่นะสินี่ หนึ่งลูก นี่นะคะ งามๆเลยนะคะ FC นี่สองลูก โอ้ นี่สามลูกนะคะ นี่นะคะ งามๆทั้งนั้นเลย นี่อีก นี่อีกนะคะ FC นี่นะ นี่ลูกใหญ่ นี่นะมะเขือตอเนาะ เราต้องทำยังไงให้ดอกมันออกอีกนะ ดอกออกก็ลูกก็จะออกเนาะ ก็ป้าท้ายบ้านก็ได้มาใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยเร่งดอก เนาะ รดน้ำ นี่นะคะสิ มันก็จะมีหลายลูกอยู่นะฮะ นี่ มีทุกต้นนะคะตีลูกเนาะ หวังว่าดอกคงออกอีกเนาะ นี่ก็มีนะ นี่ ถ้ามันมีดอกก็จะมี นี่ดอกแมลงมันกัด นี่นะ เก็บ ผลิตผลที่เรา บำรุงเรากิน อ้าวนู่น กระเด็นกระดอนไปนู่น นี่นะนี่ก็ลูกใหญ่นะพี่ เก็บ ไป ก็ขอให้ มันแตกยอดอีกนะคะมันจะได้มีลูกเนาะ อันนี้ลูกใหญ่มาก มันก็จะมีประมาณนี้นะคะพี่เพราะว่าเราเก็บไปหลายรอบแล้วนะป้าที่บ้านเก็บหลายรอบแล้ว ป้าสวนผักก็มาเก็บรอบนึง ป้าที่บ้านก็มาเก็บ เราคนปลูกคนทำ ก็เก็บ นี่ มันหล่นตรงนี้ลูกนึงนะพี่ เราต้องเอาไปกิน เนี่ย กระเด็นมาเนี่ยนี่ เนี่ย เด็ดเลยนะคะพี่จะได้พอแกง ใครจะเอาไปแกงก็เอาไปแกง เราไม่ว่ากันนะคะนี่นะ ก็ได้ประมาณ นี่นะนี่ฮะ สุดยอดในการ บำรุงที่ได้กินนะ ก็ป้าที่บ้านนี่ มันแตกยอดใหม่มันก็จะมี เนี่ย มันก็จะมีดอกนะ FC เนาะ ขอให้มันมีดอกนะ ป้าที่บ้านเอาปุ๋ยมาลดเมื่อ 2-3 วันนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราจะหาของ มาใส่นะนี่ มันเยอะมากไม่ได้ใส่ถุงไม่ได้เอาถุงมานะคะ ไปต่อไปต่อ มา FC ทำความสะอาดศาลาต่อนะคะต่อจากสวนมะเขือ มดดำลูกแสเขาจะร้อนให้สิ ได้ถึงเวลา ไรกำลังหวัง พี่แอนไปอยู่ไหนมา ไปอยู่ตรงไหนมา
นี่ไงก้อนเมฆ
ก้อนเมฆ อืม เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอีกแล้ว
นายพงษ์ภาหลายเสขาเบอร์หนึ่ง อดีตสมาชิกอบตตะลุยดูรองนายกเทศมนตรี เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุดเรือคำสมัยที่ผ่านมา เป็นนักพัฒนาตัวจริง ที่ทำการพัฒนาแบบก้าวกระโดด มีผลงานที่พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์อย่างชัดเจน นายพงษ์ภาหลายเสขาเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
มาพร้อมกับคณะผู้บริหารที่มีประสบการณ์มีผลงานปรากฏมากมายประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบล
เบอร์หนึ่ง
เรือคำ
ถูถูถู ถูจนกว่า จะสะอาดสิ ถูแข่งกับมด มดเยอะ มดดำๆมันมาจากไหนเนาะมด ดูสิ ยิ่งกวาดมันก็ยิ่งขึ้นมาโอ้ กำจัดยังไงดีเนาะมดดำ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ปาริจิตนาคราชองค์จำลองนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ